สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันนรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันพนิดาอ่อนละออค่ะ
เวลานั้นผ่านไปรวดเร็วมากๆนะคะ นี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะ ของเดือนมิถุนายน โดยเฉพาะเรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นยังคงรุดหน้าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ในการที่จะร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย ให้อยู่ดีมีสุขด้วยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงค่ะ เช่นเดียวกันกับวันนี้ค่ะ เรื่องราวต่างๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งหนึ่งชั่วโมงเต็มนั้น เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยช่วงของ Food InnoPolis นะคะ เมื่อทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ ได้ร่วมกับหน่วยงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมจากไต้หวันและสหรัฐอเมริกานะคะ เชิญชวนเยาวชนไทยให้ร่วมสำรวจมลภาวะทางอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ และรวมไปถึงนะคะ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยหรือว่าผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ กับงาน เอ็น อี เอส พี Innovation Fair สองพันสิบหก ที่ภาคอีสาน รายละเอียดความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะจากทางด้านของกองปราบปรามนะคะการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะได้มีการตรวจยึดเนื้อหมูนะคะย่านรังสิตเนื่องจากว่ามีการตรวจพบค่ะสารบอแรกบอแรกในเนื้อหมูนั่นเองค่ะและนอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะกับสกู๊ปดีๆค่ะจากเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะที่ออกมายืนยันถึงความสำเร็จซึ่งถือว่าเป็นการพลิกชีวิตค่ะเพราะว่าเป็นการสร้างรายได้นะคะให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวได้ถึงหลักล้านเลยล่ะค่ะ
ติดตามทั้ง สี่ เรื่องราวนี้ได้ในช่วงนี้กับ Food InnoPolis ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆที่เป็นความร่วมมือกันของทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ ร่วมกับทาง ยู เอส Environmental Protection Agency หรือว่า ยู เอส อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกา และยังมี Environmental Protection Administration ไต้หวัน หรือว่าไต้หวัน อี พี เอ ของไต้หวันนะคะ เป็นหน่วยงานที่ถือว่ามีบทบาททางด้านของการศึกษาปัญหาสิ่งแวดล้อมทางอากาศระดับนานาชาติของทั้งสองประเทศค่ะโดยความร่วมมือกันในครั้งนี้ของทั้งสามองค์กรนั้น หวังที่อยากจะเชิญชวนให้เยาวชนไทยเข้าร่วมสำรวจมลภาวะทางอากาศ ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ภาคพลเมือง ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะคุณกนิกาวงทองสิริ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช ได้เปิดเผยว่า ในปัจจุบันปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม นับได้ว่าเป็นปัญหาหลักที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก การดำเนินชีวิตในแต่ละวันของมนุษย์ จะส่งผลให้เกิดมลภาวะอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญน้ำมันจากยานพาหนะ การเผาขยะ เผาป่า หรือแม้กระทั่งการจุดธูปเทียน ล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดควันในอากาศ ที่มนุษย์จะต้องใช้ในการหายใจเพื่อการดำรงชีวิต ดังนั้นการสร้างความตระหนักทางด้านสิ่งแวดล้อม และการลดมลภาวะ จึงถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาและเห็นคุณค่า ทางด้านองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีภารกิจต่อสังคม ในการเป็นหน่วยงานสร้างความตระหนัก เห็นว่าการสร้างความรู้ความเข้าใจ และเจตคติที่ดีทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ตลอดจนการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ และทดลองปฏิบัติในพื้นที่จริง เพื่อให้เกิดความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหามลภาวะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งสำคัญ จึงได้มีความร่วมมือกับองค์กรคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็คือ United States Environmental Protection Agency หรือว่า ยู เอส อี พี เอ ขออภัยค่ะ ยู เอส อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกา และ Environmental Protection Administration ไต้หวัน หรือว่าไต้หวัน อี พี เอ จากทางไต้หวัน และอีกหนึ่งองค์กรคือ International Environmental Partnership Program ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่เริ่มกิจการการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมทางอากาศในระดับนานาชาติ ทำการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และกิจกรรมสำหรับเยาวชน ซึ่งก็คือการทำให้เกิดโครงการดีๆ นั่นก็คือ Kids Making Sense วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมทางอากาศ เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยโครงการนี้เน้นเข้าการเข้ามีส่วนร่วมของเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ เพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับมลภาวะทางอากาศ ร่วมกันหาสาเหตุ ปัญหา และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น รู้จักใช้เครื่องมือตรวจวัดคุณภาพอากาศ โดยอาศัยการเก็บข้อมูลในพื้นที่ที่อาศัย และบริเวณใกล้เคียง อย่างถูกต้องมีแบบแผน และเป็นที่ยอมรับเพื่อนำมาวิจัยและติดตามผลในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นบริเวณจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช บริเวณสามย่านกรุงเทพนั่นเองค่ะ โดยมีนักเรียนนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานคร รวมถึงปริมณฑลนะคะ เข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะซึ่งภายในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีการพาลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลนะคะ ปริมาณมลพิษในอากาศค่ะ ในเขต ห้า พื้นที่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวัดหัวลำโพงนะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สยามเซ็นเตอร์ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ สวนลุมพินี และสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสีลมนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางด้านของกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ หรือว่าปคบค่ะ ได้มีการตรวจยึดเนื้อเนื้อหมูนะคะ ในตลาดสี่มุมเมืองบริเวณย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะ หลังจากที่มีผู้บริโภคนะคะ ร้องเรียนกันเข้ามา เนื่องจากว่าพบสารบอแรกในเนื้อหมูนั่นเองค่ะ ผลจากการตรวจค้นนะคะ สามสิบหก แผงด้วยกัน พบเบื้องต้นมีการใช้สารบอแรกจำนวน แปด แผงค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ โดยในช่วงที่ผ่านมาค่ะทางด้านของกรมปศุสัตว์นะคะ ได้มีการรณรงค์และดำเนินการกับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรหรือว่าหมู ที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ รวมถึงการใช้สารบอแรกด้วย เนื่องจากว่ามีการทำให้เกิดอันตรายนะคะ ต่อผู้บริโภค และล่าสุดค่ะทางด้านของกองปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ได้มีการตรวจยึดเนื้อหมูในตลาดสี่มุมเมือง ย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะ หลังจากที่มีผู้บริโภคนะคะ ร้องเรียนกันเข้ามาว่ามีการใช้สารบอแรกในเนื้อหมูแดง จากผลการตรวจค้นค่ะ พบว่า สามสิบหก แผงนะคะ เบื้องต้นมีการใช้สารบอแรกกว่า แปด แผงด้วยกัน ซึ่งการใช้สารเร่งเนื้อแดงนี้ค่ะ ก็เสมือนว่าเป็นทางลัดในการที่จะนำไปสู่การปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพ ให้เนื้อสุกรมีปริมาณเนื้อที่มีสีแดงมากยิ่งขึ้น และมีไขมันน้อย ทำให้ตรงตามตามความต้องการนะคะของผู้บริโภค ที่นอกเหนือจากวิธีการคัดเลือกสายพันธุ์ของสุกร ที่มีลักษณะที่ดีมาเลี้ยงนั่นเองค่ะ หรือการพัฒนานะคะทางด้านของสูตรอาหารที่มีโภชนาการในระดับที่สมดุล เหมือนกับฟาร์มที่ดีและได้มาตรฐาน แต่ว่านี่คือเป็นการทำให้เกิดทางลัดที่ถูกห้ามและเต็มไปด้วยมหันตภัย ทั้งทางด้านของตัวสุกรเอง ก็คือจะมีอาการตื่นตกใจได้ง่าย กล้ามเนื้อขาสั่นและอาจช็อกถึงตายได้ค่ะ และเป็นอันตรายนะคะต่อผู้บริโภคโดยตรง โดยสารเร่งเนื้อแดงนี้ค่ะ เกษตรกรบางรายที่ใช้นั้นเป็นสารกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์ซึ่งเป็นสารเคมีภัณฑ์นะคะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศห้ามใช้เป็นส่วนผสมในการผลิต และนำเข้าซึ่งอาหารสัตว์ตามพรบนะคะหรือว่าพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ที่ใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และทางด้านของพรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันนะคะอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้บริโภค หากได้รับสารนี้ตกค้างอยู่ในเนื้อสุกร ก็อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้บริโภคโดยตรง และอาจถึงขั้นรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางกองปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะที่ใส่ใจแล้วก็เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของคุณภาพของผู้บริโภคที่มีสิทธิ์เมื่อจ่ายตังไปแล้วแต่กลับกลายเป็นว่ารับประทานยาพิษเข้าไปนะคะสิ่งหนึ่งที่เราคงจะต้องตระหนักรู้แล้วก็เห็นถึงความสำคัญเมื่อสักช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องราวของน้ำส้มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โด่งดังไปทั่วประเทศไทยเลยกับการใช้สารขันทศกรเพิ่มความหวานผสมลงไปแล้วก็ไม่ใช่น้ำส้มสดแท้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าผลที่เกิดขึ้นผู้บริโภคเข้าไปนั้นประสบปัญหาโดยตรง ครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะกับสารเร่งเนื้อแดงให้กับหมูหรือว่าสุกรที่จะนำมาเป็นอาหารในการบริโภคสำหรับมนุษย์ การเร่งทางลัดแบบนี้ถ้ามองในมุมของผู้ขายอาจจะเกิดประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าผู้บริโภคซื้อเข้าไปทานก็คล้ายๆกับทางลัดไปสู่ความตายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องร่วมกันรณรงค์นะคะถึงประโยชน์แล้วก็สิทธิของผู้บริโภคในเรื่องของคุณภาพอาหาร แล้วก็เรื่องของการผลิตโดยตรงอย่างนี้ค่ะ เราคงจะต้องติดตามความต่อเนื่องกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ถือว่าเป็นผลความสำเร็จนะคะ จากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีการนำเสนอการจัดงานดีๆ ที่เกิดขึ้นที่ภาคอีสานกับ เอ็น อี เอส พี Innovation Fair สองพันสิบหก นั้นมาติดตามความสำเร็จในครั้งนี้จากการจัดงานกันค่ะสำหรับงาน เอ็น อี เอส พี Innovation Fair สองพันสิบหก ที่จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยภายในงานนั้นมีผู้ประกอบการจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมออกบูธผลิตภัณฑ์กว่า ยี่สิบ บูธ เพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาร่วมกันกับทางอุทยานวิทยาศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสำนักงานเลขานุการ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมกันนี้ยังมีการร่วมแชร์ประสบการณ์ความสำเร็จของบรรดาผู้ประกอบการสู่การเป็นสตาร์ทอัพคนรุ่นใหม่ โดยในหลายผลิตภัณฑ์ในงานนั้นถือว่าได้รับความสนใจอย่างมาก และได้รับความนิยมจากผู้เข้าชมงาน ไม่ว่าจะเป็นเทียมไทย ซึ่งเป็นกระเทียมดำภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ ผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนากระเทียมไทย ให้มีรสจัดจ้าน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทย ให้เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากตลาดต่างชาติเป็นอย่างดี เพราะกระเทียมจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มีประโยชน์ทั้งในด้านต้านการการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด สามารถต้านมะเร็งได้ รวมถึงนิยมนำไปทานเป็นเครื่องเคียงสเต็ก ซึ่งจากผลิตภัณฑ์หลากหลายพบข้อน่าสังเกตอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ได้มีการพัฒนาไปมากในช่วงปัจจุบันนี้ อีกทั้งยังมีรสนิยมที่ดี และการปรับให้ทันสมัยเข้ากับยุคปัจจุบันให้มากขึ้น มีการออกแบบโลโก้ที่ดี จนสามารถนำไปสู่ตลาดและก็ส่งออกต่างประเทศได้ในที่สุด ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของทางสำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีภารกิจช่วยเหลือผู้ประกอบการในหลากหลายมิติ และมีการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการ จนเติบโตอย่างเข้มแข็งไปแล้วหลายบริษัท ทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือที่ดีจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือภาคเอกชนทางด้านการวิจัยและพัฒนา โดยเลือกใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จนสามารถที่จะนำเอาผลงานวิจัยออกสู่เชิงพาณิชย์ได้ในที่สุด และเป็นที่น่าชื่นใจ ที่ทางอุทยานวิทยาศาสตร์นั้นได้มีการให้บริการอย่างครบวงจร ซึ่งมีการคาดว่าอีกไม่นาน คงจะเกิดกลุ่มสตาร์ทอัพใหม่ขึ้นในภูมิภาคอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นจะหมายความว่าสามารถที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับบรรดาผู้ประกอบการ และส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะสำหรับงาน เอ็น อี เอส พี Innovation Fair สองพันสิบหก นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นการสร้างถึงความตระหนักและการรับรู้นะคะ ให้กับประชาชนในภาคอีสานค่ะ ได้เล็งเห็นนะคะ ถึงความสามารถของคนไทยในการผลิตนวัตกรรมค่ะ ที่เรียกได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ กับสกู๊ปดีๆค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ จากเกษตรกรที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในการสร้างรายได้หลักล้านนะคะ จากการปลูกดาวเรืองพันเทวีของสอนแดงค่ะ ซึ่งแต่จากแต่ก่อนนะคะคุณสอนแดงถือว่าเป็นเพียงพนักงานโรงงานค่ะ โดยมีการผันตัวนะคะ จนในปัจจุบันมาเป็นเจ้าของไร่ดอกดาวเรืองค่ะ จนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นอย่างไร จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามได้ในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
ในปัจจุบันนะครับผมอาชีพการปลูกไม้ดอกไม้ประดับถือว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและประเทศไทยจำนวนมาก และในวันนี้ผมมีหนึ่งทางเลือกให้กับเกษตรกรในการเลือกปลูกนะครับผมก็คือการปลูกดอกดาวเรือง ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ได้ถึงปีละ สอง ล้านบาทเลยครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษนี้ครับ นายอิสระวงอิน ผู้จัดการฝ่ายขายการตลาดบริษัทอีสเวนซีสจำกัด เปิดเผยว่า สอนแดงได้พัฒนาพันธุ์ดอกดาวเรืองลูกผสม โดยเฉพาะพันธุ์เทวีที่มีดอกขนาดใหญ่พิเศษ สีทองโดดเด่นตามความต้องการของตลาด ได้ดอกจำนวนมาก และยังให้ดอกคุณภาพที่ดีต่อเนื่อง แม้ในสภาพอากาศแล้ง ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร โดยมีตัวอย่างเกษตรกรที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกดาวเรืองลูกผสมพันธุ์เทวี ที่สามารถสร้างรายได้ถึงหลักล้านต่อการปลูกเพียงหนึ่งรอบเท่านั้น สำหรับดาวเรืองลูกผสมพันธุ์เทวี เป็นที่นิยมในตลาดอย่างมาก ลักษณะพิเศษคือมีตัวดอกที่มีขนาดใหญ่ มีดอกต่อเนื่อง ตัดขายได้หลายมีดต่อการปลูกหนึ่งครั้ง และที่สำคัญ ดาวเรืองเทวี ยังคงเป็นดอกไม้ที่มีคุณภาพดีในฤดูแล้ง ซึ่งเป็นฤดูที่เกษตรกรจะรู้ว่าคุณภาพดอกไม้ทั่วไปที่ได้ในช่วงนี้จะไม่สมบูรณ์ และสูญเสียจำนวนมาก แต่เมล็ดพันธุ์เทวีของสอนแดงได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่อง จึงมีความอดทนและสามารถให้ผลผลิตสูงสุดในการเกษตรแม้ในฤดูแล้ง ด้านการเกษตรที่ประสบความสำเร็จจากการปลูกดาวเรือง คือคุณสุพินโยใจมั่น อายุ สี่สิบเก้า ปี หรือคุณหมู ซึ่งเคยทำงานโรงงานและเป็นพ่อค้าขายมะม่วงมาก่อน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงหันมาทดลองปลูกดาวเรืองจำนวน ยี่สิบ ไร่ และปลูกมาแล้ว สิบห้า ปี
อย่างเราไปเอาเม็ดมาเป็นของเม็ดพันธุ์ของสอนแดงอย่างเงี้ย พอถึง เขาก็เข้ามาดูแลนะพอถึงเราเขาเขาเห็นเรามาเพาะเยอะ ว่าเออมันจะดีไหมอะไรไหมเขาก็ติดตามสายพันธุ์เหมือนกันว่ามันจะดกไหมอะไรไหมตอนนี้ผลที่สุด เราชอบอยู่แล้วว่า ถ้าเป็นบาง บางพันธุ์เราไม่ต้องไปจู่โจมอะไรของเขา บางพันธุ์มันไม่ดก มันไม่ดกต่อเนื่อง ตัดแล้วมันขาดรุ่น บางทีตัดแล้วเนี่ยหมดไปเลย ดอกตูมดอกอันนั้นมันไม่มี แต่ไอ้พันธุ์นี้ ยิ่งตัดยิ่งดก ก็ดูเด็เนี่ยตัดนะเดี๋ยวดอกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ แล้วมันแตกแขนงแตกอะไรดี แตกยอดแตกนะแตกยอดมาเนี่ยเป็นดอกทั้งนั้น รายได้ดี แต่ก็ต้องดูแลให้ดี แล้วก็มันได้ผลตอบแทนแน่นอน
คุณสุพิญโยกล่าวเพิ่มเติมว่าในการปลูกดาวเรืองสายพันธุ์เทวีใช้เวลาเพาะกล้าลงดินรวมประมาณสองเดือนหลังจากดอกโตเต็มที่เฉลี่ยแล้วจะตัดดอกได้อีกสองเดือนโดยจะมีระยะในการตัดดอกประมาณสองครั้งเท่ากับหนึ่งการปลูกจะตัดได้ประมาณยี่สิบมีดมีดหนึ่งจะตัดได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอกและราคาจะตั้งอยู่ดอกละยี่สิบห้าสตางค์ถึงหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ขึ้นอยู่กับขนาดดอกและช่วงเวลาคุณสุพิญโยกล่าวด้วยว่าการปลูกดอกดาวเรืองนั้นจัดว่าใช้เงินลงทุนไม่มากโดยเมล็ดพันธุ์หนึ่งซองมีประมาณ หนึ่งพัน เม็ดและหนึ่งต้นสามารถให้ดอกได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ดอกถือได้ว่าการปลูกดอกดาวเรืองนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าและสามารถสร้างรายได้กับเกษตรกรที่กำลังมองหาพืชชนิดใหม่เพื่อเพาะปลูก
ขอบคุณผู้สื่อข่าวพิเศษของเรานะคะที่นำสกู๊ปที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้นำมาฝากเราทั้งสองคน รวมถึงเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะที่มีการศึกษาถึงเรื่องของพื้นที่ แล้วก็หาเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการที่จะมาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นรายได้หลักล้านได้นะคะจากการปลูกดาวเรืองพันเทวีนั่นเองค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำไว้นั่นก็คือ เวลาที่เราเห็นแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ หรือว่าการทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วจะประสบผลสำเร็จ เพียงแต่ว่าเรามีช่องทางเรามีโอกาส
ค่ะ
เรามีแรงบันดาลใจ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเพิ่มมากกว่าคนที่ประสบผลสำเร็จนั่นก็คือ เรื่องของการศึกษาข้อมูลอย่างแท้จริง แล้วดูว่ามีโอกาสหรือว่ามีความเหมาะสม ในการที่เราจะร่วมผลักดันให้เกิดเป็นธุรกิจอย่างแท้จริงได้หรือไม่ สิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เพราะถ้าหากเราดูหลาย ๆ แรงบันดาลใจทุกอย่างมีโอกาสเป็นรายได้หลักล้านได้ทั้งสิ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าเดินทางผิดหรือว่าปฏิบัติไม่ถูกต้อง หรือศึกษาเนื้อหาต่างๆ ไม่มากพอสมควร อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตก็เป็นได้ ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะในช่วงของ Food InnoPolis ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ในช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงที่ สอง ของรายการกับ Science Economy for เอส เอ็ม อี and โอ ท็อป ค่ะ